สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ 19 เดือนกรกฎาคมนะคะ 2566 คุณครูได้นำคณะนะคะ ทีมงานนะคะ ระบบมาตรฐานที่จะเข้าประกวดในวันนี้มาไหว้พระ ทีมงานเพลงบายศรีสู่ขวัญนะคะ เพื่อที่จะไหว้พระนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อบอกกล่าวกับท่านว่านะคะ พวกเราได้ซ้อมกันมานานมากพอสมควร ถึงเวลาแล้วที่เราจะเผชิญเวทีต่างๆ นานา เวทีแรกนะคะ ก็จะเป็นเวทีวันที่ 4 ที่จะถึงนี้ในงานวันสุนทรภู่นะคะ ที่จะร่วมรำบายศรีสู่ขวัญกับวงโปงลางนะคะ เวทีที่ 2 ก็คือวันที่ 9 นะคะ สิงหาคมเป็นเวทีใหญ่ เป็นการแข่งขันรำวงมาตรฐานนะคะ กับโรงเรียนเทศบาลบ้านตูมนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะประสบผลสำเร็จนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพิฆเนศนะคะ พ่อแก่นะคะ พระภูมิเจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทาง ณ ที่นี่นะคะ รู้รับทราบนะคะ ว่าพวกเราจะตั้งใจซ้อมใช่ไหมคะพวกเรา พวกเราสัญญานะคะ สาธุ จึ๊บ ไหว้ นิ่งไว้ นิ่งไว้ โอเคค่ะ นิ่งไว้นะคะ โอเคค่ะ ทั้งหมดยืน เดี๋ยวเราจะรวบรวมนะคะ ธูปไปจุดที่ด้านหน้าพระใหญ่นะคะ ต่อไปค่ะ